我们一起学猫叫，一起。
สวัสดีค่ะ แพล S1 นะ ฝากกดติดตามไลฟ์เพจ S1 และช่อง YouTube บอลเลสโซนให้เราด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ แพลได้มาจัดกิจกรรม Play with Friends ครั้งที่ 5 กิจกรรมสังหารโหดเหมือนโกรธใครมา กิจกรรมของเรานะคะ ให้น้องๆนะคะ โดดร่มที่ไหนก็ได้เนาะ แล้วก็ถ้าน้องๆเจอใครนะคะ สังหารได้เลย ไม่ว่าน้องๆจะเล่นแคมป์หรือเล่นบู๊นะคะ ใครก็ตามนะคะที่สังหารได้มากที่สุดนะ
มีตัวหลอยหลังเนี่ย
ก็จะได้รับรางวัลไปเลยค่ะ 150 บาทหรือ 520 เพชรนั่นเอง
ไม่เดมก็อาร์มอ่ะ
โอ้โห เล่นง่ายขนาดนี้มาเล่นกับพวกเราไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ากิจกรรมนี้จะสนุกกันแค่ไหน ไปลองรับชมได้เลย โอเคค่ะ มาแล้วกิจกรรมเราเริ่มแล้วนะคะ คนแรกนะคะ พี่บอลค่ะ พี่บอลเลสโซนนะคะ ขับ CS นะคะ คนที่สองค่ะ น้องโกลักค่ะ แคน S1 คนที่สามค่ะ เดมค่ะ แคน CS คนที่สี่ค่ะ วินปาล์มค่ะ ขับ CS นะ คนที่ห้าค่ะ โจ๊กเกอร์ CS แล้วก็คนที่หกนะคะ วินบีม ได้ชื่อบีมเนาะ น้องบีม แคน CS นะ แล้วก็คนที่7นะคะ น้องดากอน CS ค่ะ อากาซึกิน้องแคน CS นะคะ แล้วก็ดีมอนคิงนะคะ ขับ CS Hard 7 Day ค่ะ ขับ CS Upper นะคะ แคน CS ค่ะ น้องสปายนะคะ ขับสปาย แล้วก็คนที่13นะคะ GSX นะคะ มาร์คโฟนะคะ แล้วก็น้องโอแมน ขับ CS เนาะ แล้วก็น้องอาร์มค่ะ ขับ CS น้องใหม่ค่ะ ขับ CS อ้าว เบอร์ที่17ตายไปแล้วนะคะ โอเค ข้ามไปเลย แล้วก็น้องเปาเนาะ น้องเปาแคน CS ค่ะ แล้วก็คนสุดท้ายนะคะ น้องวาลัสเนาะ แคน CS ของเรา ก็ครบเรียบร้อยแล้วเนาะ พี่ก็จะไล่ให้ดูนะ ว่าตอนนี้ใครกำลังจะฟาร์ม หรือกำลังจะแคมป์ก็แล้วแต่เลย ตาม step การเล่น น้องวินปาล์มนะคะ โดนสังหารไปแล้วนะคะ คนที่สังหารเดี๋ยวดูก่อน น่าจะเป็นวาลัสนะคะ วาลัสน่าจะสังหารไปแล้วนะคะ 1ค่ะ เร็วมากเลยนะคะ <laughs> โอเค แล้วก็มาดูนะคะว่าตอนนี้นะคะ น้องๆเขาก็กำลังจะฟาร์มของกันเยอะเนาะ เดี๋ยวพี่จะไล่ อ้าว น้องวินบีมนะคะ สังหารไปแล้วค่ะ1คนนะคะ โอ้โห เร็วมากเลย เกมเพิ่งจะเริ่มนะทุกคน ยังไม่บีบเลยนะ แบบว่า ทุกคนนี่สามารถสังหารได้ ถือว่าเร็วมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะค่อยๆไล่ดูต่อไปเนาะ ใครเจอ ฉากที่กำลังที่จะ <laughs> ฉากที่กำลังที่จะคิวก็พี่ก็จะดูให้นะคะ ไม่ต้องกลัว ตอนนี้ทุกคนก็แบบว่าเล่นกันแบบใช้สมาธิมากเลยนะทุกคน รอบนี้ก็คือสมาชิกก็อาจจะน้อยนิดนึง แต่ว่าพี่อยาก อ้าว เหมือนจะได้ยินเสียงนะคะ น้องเหมือนจะได้ยินเสียงค่ะ อยู่ข้างบนมาแล้วค่ะ เอ้า <laughs> น้องจะสังหารได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้ น้องตามนะคะ คือน้องก็ไม่ปล่อยเกมนะคะ โอ้โห จะสังหารได้ไหม อีกคนนึงไม่สู้เลยนะ เอ้า ยังไง เลือดก็จะหมดแล้วตอนนี้ โอ้โห น้องสังหารได้ไป1ตัวค่ะ เก่งมากๆเลย โอ้โห ไม่เสียแรงที่พี่ดูจริงๆเลยนะ โอเค วันนี้ Hard 7 Day นะคะ มาในชุดก๊อตจินะ โอ้โห น่ารักมาก อัปเปอร์ของเราก็ยังไม่ได้สังหารใครเนาะ ตอนนี้น้องสปายก็ยังไม่ได้สังหารใครเลยค่ะ โอเค ก็บางคนก็เล่นแคมป์นะคะ บางคนก็เล่นแบบว่าบู๊ก็แล้วแต่สไตล์ของใครของมันเนาะ ก็อย่าลืมนะคะว่า
จากไหนวะ
เอ้า เดี๋ยวนะคะ พี่บอลนะคะ สังหารไปแล้วหนึ่ง แต่พี่บอลโดนฆ่าไปแล้วนะคะ ตอนนี้โดนสังหารไปแล้ว ค่ะ เรามาดูสมาชิกนะคะ ตอนนี้นะคะ ที่มีชีวิตรอดอยู่นะคะ ก็จะมีน้องเดมเนาะ สังหารไปแล้ว1คนค่ะ โจ๊กเกอร์ เอ้า โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์แตกไปแล้วนะคะ โจ๊กเกอร์แตกไปแล้ว ตอนนี้ก็กลายเป็นเหลือน้องบีมนะคะ น้องบีมฆ่าไปแล้ว2คน โอ้ย มาเงียบนะเนี่ย เหมือนน้องบีมนะคะ จะมาเล่นกิจกรรมเราครั้งแรกนะคะ เพราะว่าพี่ไม่เคยเห็นชื่อเลยเนาะ นี่ไง ก็ต่อไปนะคะ ที่มีชีวิตอยู่ก็จะมีน้องดากอนนะคะ แคน CS นะคะ ยังไม่สังหารใครเลยเช่นเดียวกัน แล้วก็ Hard 7 Day ตอนนี้สังหารไปแล้ว1คนนะคะ Upper CS นะคะ ก็ยังไม่สังหารใครเลย น้องสปายก็ยังไม่สังหารใครเลยค่ะ โอเค โอเค แล้วก็GSX ก็ยังอยู่เนาะ โอแมนนะคะ สังหารได้อีกหนึ่งตัว แล้วก็น้องใหม่แคป CS นะ ก็ยังไม่สังหารใครเลย แต่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ แล้วก็น้องเปาก็ยังมีชีวิตอยู่เช่นเดียวกันค่ะ คนที่ตายไปแล้วก็เสียใจด้วยนะ โอ้โห ถ้าใครแบบว่า อยู่ใกล้ๆกันก็ซวยนะทุกคน <laughs> ตอนนี้สัญญาณมาแล้วนะคะ สัญญาณมาแล้วเนาะ โอเค เรามาดูกันค่ะ เดี๋ยวมาดูวงนิดนึง ตอนนี้ วงแรกเริ่มบีบมาแล้วนะคะ ก็จะอยู่ในเครือ ลงสีเขื่อน แล้วก็คาตูลิสติวา แล้วก็บิมาสกิพีคก็อยู่ในประมาณนั้นเนาะ แล้วก็เคลาตานก็อาจจะอยู่ในตรงนั้นด้วย ตอนนี้นะคะที่สังหารมากที่สุดนะ อาจจะเป็นน้องบีมนะ เพราะน้องบีมเนี่ยสังหารได้ทั้งหมด 3 คนค่ะ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ ในช่วงวงแรกที่บีบ ถ้าน้องบีมสังหารได้นานและยืนอยู่คนสุดท้ายนะ มีสิทธิ์นะคะ ได้รับรางวัลนะทุกคน ส่วนใครนะคะ อ้าว ตอนนี้นะคะ เดมเหมือนเจอใครแล้ว น่าจะเป็นน้องสปายนะคนนี้ พอพี่เห็นชุด น่าจะเป็นน้องสปายนะคะ ไม่รู้ว่าเดมจะเข้าไปเก็บหรือเปล่านะคะจังหวะหรือว่าเดมจะใจเย็นๆรอนิดนึงนะ อ้าวเดมโดนไปแล้วนะคะ อ้าวข้างหลังนะคะ มีคนหลอยอยู่ข้างหลังอีกหนึ่งคนนะคะ ข้างในอีกหนึ่งคน ซึ่งตอนนี้นะคะ เดมเสียเปรียบมากๆเลยนะ ตอนนี้เดมต้องเข้าไปเก็บคนใดคนหนึ่งก่อนนะไม่งั้นเดมจะเสียเปรียบมากๆเลย เพราะว่าเราไม่รู้นะคะ ว่าน้องสปายจะขึ้นมาสังหารหรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนี้คือแบบ น่ากลัวมากทุกคน เดี๋ยวเรามาดูดิน้องสปายตายไปแล้วนะคะถ้าคนเมื่อกี้อาจจะไม่ใช่สปายเนาะ เอ้า จะสู้ได้ไหมเดมยังไง ตอนนี้พันยานะคะ เดี๋ยวลองไล่ดูนะคะ ว่าใครอยู่กับเดมนะ ฮาร์เซเว่นเดย์ เอ้าฮาร์เซเว่นเดย์นะคะ โอ้โห น้องฮาร์ดเราสามารถสังหารน้องเดมได้นะคะ โอ้โห เก่งมากๆเลย ตอนนี้ฮาร์เซเว่นเดย์นะคะ เก็บไปแล้วทั้งหมด 4 ตัว โอ้โห สุดยอด เก่งมาก อ่ะ บีมนะคะ ตอนนี้บีมสังหารไป 3 ตัวนะคะ สูสีกับน้องฮาร์ดมากๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เอ้า บีมเหมือนเห็นแล้วนะคะ ใครอยู่หลัง ice wall เอ้าถ้าบีมเข้าไปนะคะ ชั้นข้างหน้าอย่างนี้บีมเสียเปรียบนะ บีมลองดูนะคะว่าเกมจะทำไงจะอ้อมไหม หรือแต่ตอนนี้คือทางมันโล่งนะทุกคน แล้วมันเป็นไหล่เขานะ ไม่รู้ว่าบีมจะสังหารได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองมาดูนะคะ อ้าวน้องดากอนอยู่กับบีมนะคะ เนี่ยเดี๋ยวให้มาดูตรงน้องดากอนนะคะ มุมของดากอนอ่ะมองดากอนเก็บน้องบีมไปได้ โอ้โห ตอนนี้นะคะน้องดากอนนะคะเก็บน้องบีมที่สังหารไปแล้ว3ตัวนะเก็บไปแล้ว โอ้โห แต่น้องดากอนจะตีขึ้นทันไหมถ้าน้องดากอนรีบเก็บนะคะน้องดากอนอาจจะตีทันน้องฮาร์ดได้นะมาดูนะคะตอนนี้อัปเปอร์ก็กำลังจะ ขึ้นเขานะคะก็ยังหาอยู่ ก็ที่พี่จะไล่ให้ฟังนะคะสมาชิกตอนนี้ที่ยังเหลืออยู่เป็นน้องดากอนนะคะขับ CS สังหารไปแล้ว1ตัวน้องฮาร์ดเซเว่นเดย์ขับ CS สังหารไปแล้ว4ตัวค่ะแล้วก็อัปเปอร์นะคะขับ CS ยังไม่มีสังหารเลย แล้วก็น้องใหม่ขับ CS นะคะก็ไม่มีสังหารเลยเช่นเดียวกันค่ะตอนนี้ก็ ทุกคนเตรียมตัวนะคะวงมาแล้วทุกคน ไล่ให้ดูทุกคนนะคะเราก็พยายามจะไม่จดจ่ออยู่กับคนใดคนหนึ่งเนาะ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็คอยแบบคุมเกมนะว่าแบบ หาที่โคแคมป์อะไรก็แล้วแต่เลยเพราะว่าวงมันก็เริ่มบีบเข้ามาเรื่อยๆแล้วแหละทุกคน เอาง่ายๆคือสมาชิกทุกคนตอนนี้เหลือ4คนค่ะ4คนโดยที่คนที่สังหารเยอะที่สุดเป็นน้องฮาร์ดนะคะ แล้วถ้าน้องฮาร์ดนะคะเก็บไปได้อีกนะทุกคนจะแบบ จะสู้น้องฮาร์ดไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดน้องฮาร์ดนะคะ แบบอาจจะโดนยิงนะทุกคนก็คือมีการสู้กันได้เพราะว่าสกอร์มันอยู่ใกล้กันไงมันแค่0กับ1ถูกไหม ตอนนี้มาดูวงก่อน วงก็เริ่มบีบเข้ามาเรื่อยๆนะคะสิ่งที่น้องจะแคมป์ได้นะคะเมืองที่น้องจะแคมป์ได้ก็คือเขื่อนกับโรงสีนะคะ2อันนะ
ดูคนที่ตายไปแล้วใครกินเยอะ
คนที่ตายมาแล้วพี่บอลถามว่ามีใคร kill เยอะที่สุดนะเดี๋ยวพี่ยองเช็คให้ก่อน ก็คนที่ kill เยอะที่สุดคนที่ตายไปแล้วเป็นน้องบีมค่ะน้องบีมขับ CS ค่ะสังหารไป3คน
ตอนนี้ฮะที่หนึ่ง
ใช่แล้วก็พี่บอลลองมาก็พี่บอลฆ่าไป1เนาะแล้วก็น้องอาแคทเหรอฆ่าไป1เหมือนกัน ที่ตายไปแล้วนะคะแล้วก็โอแมนฆ่าไป1แล้วก็วาลัสฆ่าไป1ค่ะอันนั้นคือคนที่ตายไปแล้วเนาะ โอเคตอนนี้น้องๆก็เข้ามาเขื่อนกับโรงสีกันแล้วนะเพราะว่า เราต้องรีบแคมป์นะคะไม่งั้นถ้าเดินวิ่งไปสุ่มสี่สุ่มห้าอาจจะเสียเปรียบได้นะคะ ตอนนี้ยังเหลือ4คนครบค่ะ
My heart breaks when you call my phone. Why can't you just leave me alone? Just leave me alone. Hey, hey. My heart breaks when you call my phone. Why can't you just leave me alone? I can't escape the way you made me feel. You made me feel Ay, my heart breaks when you call my phone. Why can't you just leave me alone? I can't escape the way you made me feel. You made me feel so I'm trapped out. Yeah, I don't know what to do. I'm a fool in the back of my cool. Shout out to my brother in the cool. Ay, ay. I got two damn phones. Call me Kevin Gates. Get these bands, lock 'em up, put 'em in a race. Don't need no safe. We get all our feelings changed. Don't feel the same. No, I don't wanna feel this way. I can't escape you, no, no. My heart is racing, no, no. You took my place and I can't take it back, no, take it back. My heart breaks when you call my phone. Why can't you just leave me alone? I can't escape the way you made me feel. You made me feel, ayy. My heart breaks when you call my phone. Why can't you just leave me alone? I can't escape the way you made me feel.
โอ้ยสุดยอดจริงๆเลยนะคะ น้องฮาร์ดนะคะ สังหารไปแล้วทั้งหมด น่าจะ7คนเลยนะ
เอา
เอาเป็นอะไรครับฮะ
อ่าเอาเป็นอะไรอ่ะพี่
เอาเป็น Violet หรือเอาเป็นโอ๊ตคอมเมนทีดี
อ๋อวอลเล็ตครับ
wallet เนาะ
Violet ได้แชร์ stream ไหมครับ
ครับผม แชร์แล้วครับ
ขอดูหน่อยค่ะ ขอส่งชื่อเฟซให้ดูในแชทหน่อย
โอเคครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมฮาร์ด
โอ้พี่ผมแบบขนลุกเลย
ไม่เดี๋ยวแต่เราอะยิงได้แค่นะไอเดมเปาด่าเรายับเลย เรากำลังใส่กันอยู่เราเป็นใส่คนเลยเนี่ย
แสดงว่านิสัยหลอยแน่เลยนะใช่ไหม ไหนลองบอกเทคนิคในการเล่นให้น้องๆหน่อยน้องๆที่ดู stream
นี่ไงน้องส่งเฟซมาละ
อ่า ก็อร่อยอะครับ
ก็หลอยคือเราจะเข้าตอนที่เขาบวกกันประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับพี่แบบเวลาเขาพันยาอยู่เราก็ไม่มีเขาไม่มีโอกาสได้พันยาก็ยิงเลยแหละครับ
อืมโอเคพี่ add เพื่อนไปแล้วเนอะชื่อน้องธนพัฒน์ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับผม
โอเคแชร์ stream แล้ว20 26นาทีที่แล้วนะคะโอเค แล้วก็
ครับ
เอาเป็น wallet เนาะแป๊บนึง สนุกไหมคะกิจกรรมนี้เป็นไงบ้าง
ฮัลโหลครับอ๋อผมจะถนัดกิจกรรมพวกไล่คิวครับ
อืม
กิจกรรมหน้าจะ
แต่ถ้าเป็นกิจกรรมแบบโยนโดนระเบิดหรือแบบวิ่งแข่งกันต่อยกันผมไม่ค่อยถนัดครับพี่
อ๋อ
ส่งเบอร์มาในไหนคะเมื่อกี้
ในแชทพี่ครับแชทเฟซพี่ครับ
โอเค แชทเฟซใช่ไหม
อืมผมจริงพี่บอลได้วะ
ไม่หรอกผมกำลังเก็บของตรงนั้น อ่าน ได้ยิงใช่ปะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมโดนพี่เดมกับไอ้นั่นด่าว่ะ
โอเค โอนไปแล้ว150เดี๋ยวลองเช็คหน่อยค่ะ
อ่าอันนี้นะครับ
ในทูมันนี่น้องบีมนี่ก็เพิ่งเข้ามาเล่นกิจกรรมครั้งแรกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ เกือบแล้วนะเราก็สามารถคิวได้เยอะอยู่นะ
โอเคครับเข้าแล้วครับ
จ้าเข้าแล้วเนาะ
โอเค
ครับผม
เดี๋ยวเจอกันใหม่
เอาละค่ะ กิจกรรมก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ยินดีด้วยนะคะกับน้องฮาสังหารได้ตั้ง7ตัวแน่ โอ้โห สังหารเก่งจริงเลยนะคะ ค่ะ ก็วันนี้ขอจบกิจกรรมไว้แค่นี้เนาะ ฝากกดติดตามไลค์เพจ S1 และช่อง YouTube บอลเลโซนให้เราด้วยนะคะ เหมือนเดิมนะ ค่ะ วันนี้นะคะ ขอจบกิจกรรมแค่นี้เนาะ เอาไว้กิจกรรมหน้าเรามาดูกันใหม่นะว่าจะจัดเป็นอะไร สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ